ตังรวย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  ชิตังเมป้องรวย รวย ชิตังเมป้องรวย
ขับรถอะไรอยู่
รถเราเหรอ
เออ
รถเราไม่เหมือนใครอยู่แล้ว
ไหนโชว์หน่อยสิ
อยากดูจริงเหรอ งั้นโชโนชัด มาเลยมาเลย จับตาดูให้ดี <laughs> ไม่มีใคร
Let's get it crunk up on that fun up on up in this dancery. We got y'all open, now you're floating, so you got to dance for me. Don't need no hateration, holleration in this dancery. Let's get it percolating while you're waiting.
I'll make you mine. My mind. 'Cause I got you in my mind.
รถท่อดัง ๆ เนี่ย เวลามึงเข้าเกียร์ว่าวกันเนี่ย มึงอายไหม มึงอายกันหรือเปล่า กูโคตรอายเลย
สาวๆเดินผ่านมาก็เลยพูดว่า
ខមេតំព្រួចខមេតំប្រាច់ខមេតំព្រួចគឺសមុខជីមត្រាត់ខមេសត្រៀវខនួនខរុងជុងខបៀវសបរុងខជុង
ไม่อยากเป็นแล้วพระจันทร์ที่มันสำคัญแค่กลางคืน โปรดมองว่ารักของเราไม่ใช่เป็นรักที่ขมขื่น ขอร้องเธอได้ไหม อย่าจากไปมีคนอื่น เปรียบดังว่ารักของเราก็เหมือนขี้เถ้า
ยอมรับว่ายังคงรักมาก ยอมรับว่าอยากให้เธอกลับมาในบางเวลา แต่พี่ก็รู้ว่าคงเป็นไปไม่ได้ ก็รู้ว่ามันสาย
Mr. Buck on the mix.
สองสาม
รีวิวโช้ค SPN ครับ
เท่
ได้ไหม
ไม่แข่ง
แล้ว
ถ้าพี่รวย พี่อยากจะมีอีโก้ จะจ้างโปรดิวเซอร์ที่ดังก็พี่นีโน่ ถ้าพี่รวย พี่จะพาเธอนั่งแลมโบ